สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับจินนี่นะคะ ในการรีวิวรถนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะมาขอนำเสนอเป็นรถเข้าใหม่นะจ๊ะสำหรับท่านที่ ช่วงนี้เนาะ โรงเรียนหลายๆแห่งก็เปิดหมดแล้วนะจ๊ะคุณลูกค้านะ รัฐบาลเริ่มปลดล็อก เกือบทุกกิจการแล้วนะจ๊ะก็ สำหรับท่านที่กำลังมองหานะคะรถตู้ไม่ว่าจะไปวิ่งนักเรียนหรือว่าจะไปใช้ในครอบครัวนะคะ หรือรับส่งพนักงานนะจ๊ะขอแนะนำเป็นTOYOTA COMMUTER คันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่อง D4D นะคะคุณลูกค้านะ เป็นเครื่อง 2005 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมปี 2012 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันด้วยนะคะ เผื่อตรงสเปคนะคะ ใครหารถ รุ่นนี้อยู่นะคะ ใครมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ขอแนะนำเลยนะจ๊ะ รถของเรานะคะจะเป็นรถ เครื่องเดิมสีเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะ คุณลูกค้านะ อาจจะมีเก็บสีบ้างเป็นบางจุดนะคะ แต่การันตีเลยว่ารถของเราทุกคันไม่มีประวัตินะคะ การชนหนักการพลิกคว่ำการสวมซากหรือว่าการจมน้ำที่รถทุกคันของเราไม่มีอย่างแน่นอนค่ะ รับประกันเลยนะจ๊ะ ในคันนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ พี่จ๋า เบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ที่มากับตัวรถเลยนะคะ แต่บอกได้เลยว่า เบาะผ้าสะอาดมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีดวงเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะใหม่กริบเลยนะ เบาะยังใหม่กริบอยู่เลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ สีไม่ซีดไม่ขาดนะจ๊ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้านะ เหมาะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนเลยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นตัว ปรับกระจกนะคะ ไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า มาเปิดห้องเครื่องให้ดูกันด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ นี่บอกเลยว่าเครื่องดีจริงๆนะจ๊ะ ปกติแล้วจินนี่จะรีวิวเฉพาะรอบนอกไม่ค่อยเปิดฝากระโปรงไม่ค่อยเปิดฝากระเครื่องรถตู้ให้ดูเนาะ เครื่องให้ดูกันเลยจ้า นะคะ เรื่องของเหลวไม่ต้องห่วงนะคะ ก่อนรับรถนะคะ เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดเลยนะคะ แบตเตอรี่เราก็ให้ใบใหม่ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราไม่ได้ใส่แบตไว้เนาะ ส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะคะ นี่นะคะจะเป็นเบาะ4แถวนะคะ ของเราเป็นเบาะ4แถวนะคะ เดิมๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ นี่4แถว 13 ที่นั่งนะคะ จะบอกว่าเบาะใหม่สะอาดนะคะ นั่งสบายด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ เนี่ยเหมาะแก่การเอาไปใช้วิ่งนักเรียนมากๆเลยนะคะ เด็กนั่งสบายเหมาะกับตัวไม่เบียดเสียดกันดีนะคะ คุณลูกค้านะบอกได้เลยนะคะ รถของเรานะคะไม่ได้ผ่านการใช้รถหนักนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักนะคะ ดูนะคะเป็นรถพร้อมใช้งานจริง ๆนะคะ ผ้าม่านอะไรเราก็มีติดให้พร้อมนะจ๊ะคุณลูกค้า ผ้าม่านยังใหม่สะอาดนะคะ บอกได้เลยว่าเราซักให้ค่ะแอร์นะคะแอร์มีทุก เรียกว่าคันนี้แอร์เย็นทั่วถึงทั้งคันอย่างแน่นอนนะคะ คุณลูกค้านะ ไม่ต้องห่วงคุณภาพการันตีได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ท่านใดนะคะ มองหารถไว้ใช้งานอย่าช้าอย่าพลาดนะจ๊ะช่วงนี้อาจจะลิ้นพันกันบ้างนิดนึงนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานจริง ๆนะคะ รับรองว่าซื้อไป ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะคะ คุณลูกค้านะ เงินสบายๆเลยนะคะเดือนละหมื่นนิดๆนะจ๊ะคุณลูกค้านะ ราคานะคะจะบอกเลยว่า คันนี้นะคะ ราคาปรับลดลงมาเยอะมากๆเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ เข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะคันนี้ยื่นกู้ได้600,000 กว่าเลยนะคะ คุณลูกค้านะ บอกได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดหารถตู้รุ่นไหนอยู่นะคะ เรามีทั้งรถตู้ไฮเอทนะคะ ป้ายฟ้าป้ายเขียวเรามีหมดเลยนะคะ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถคันต่อไปให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ